น้ำมูล เริ่ม ท่วมถนน ที่อำเภอวารินชำราบ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ลี จากช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่ ครับตอนนี้เวลาประมาณ 6 นาฬิกานะครับ6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้า ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านที่ อยู่ริมมูลครับอยู่ริมแม่น้ำมูล ก็มาดูน้ำขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาติดกับแม่น้ำมูล ทุ่งนาติดกับแม่น้ำมูล แล้วก็มีถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านต่อหมู่บ้านนะครับ ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อระหว่าง บ้าน คำกลางนะครับ บ้านคำกลางมาที่บ้าน ลาดนะครับบ้านคำกลางมา บ้านลาด บ้านลาดไปบ้านคำกลาง ตอนนี้สัญจรไม่ได้นะครับชาวบ้านสัญจรไม่ได้เพราะน้ำท่วมถนน ครับ ทุ่งนาแล้วก็ที่มองเห็นเน่ยเป็นทุ่งนาแล้วก็ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถนน น้ำท่วมถนนแล้ว สัญจรไม่ได้แล้ว ครับเห็นเสาไฟ ตรง ทุ่งนา เสาไฟอยู่ ถนนน้ำท่วมแล้ว สัญจรไม่ได้แล้ว แต่หมู่บ้านนี้ก็ยังออกไปข้างนอกได้อยู่นะครับเพราะว่าจะมีถนนทางเข้าสองทางเชื่อมต่อสองทางนะครับ ก็คือ อีกทางหนึ่งครับก็จะ เดินทางออกไปทาง บ้านกุดละงุมนะครับ เส้นทางบ้านลาดไปบ้านกุดละงมนี่ถนนจะสูงนะครับ ก็ยังสัญจรได้นะครับ แต่เส้นทางที่บ้านลาดไปบ้านคำกลางนี่น้ำท่วมนะครับ ครับ ถ่ายให้ดูนี่คือถนนนะครับ ถนน ครับ ถนน ตรงหมู่บ้านนี่ก็ น้ำก็เข้าเริ่ม เข้าใต้ถุนแล้ว ครับ ถนน ตรงจุดนี้จะสูงครับเพราะเป็นหมู่บ้านนี้จะสูงกว่า ตรงถนนที่อยู่ตรงทุ่งนานะครับ แต่ก็มีสิทธิ์ท่วมได้นะครับต้องรอดูต้องระวังดูระวังครับ ระวังน้ำมาครับถนนหมู่บ้าน ครับหมู่บ้าน น้ำก็เริ่มเข้า ใต้ถุนแล้วนะครับอันนี้คือเขา บ้านสองชั้นเขายกพื้นสูงก็น้ำ ก็เข้าใต้ถุนแล้วก็ยังพอ อยู่ได้นะครับตอนนี้ยังอาศัยอยู่ได้ ครับ รอบๆหมู่บ้านนี่ก็น้ำขึ้นนะครับน้ำเข้ามาแล้ว เพราะรอบๆหมู่บ้านจะเป็นที่ต่ำเป็นท้องนาครับ มีคลื่นนะครับ มีคลื่นเหมือนทะเลเลยแต่คลื่นเล็กๆเป็นลอนๆลอนๆ ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ เฝ้าระวังไปวันต่อวัน ถ้าเกิดน้ำขึ้นสูงก็ต้องรีบ ขนของขึ้นชั้นสอง แต่ตอนนี้ยังพออยู่ได้ครับชั้นหนึ่งยังอยู่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับถนนนี้สัญจรไม่ได้แล้ว แต่มีทางออกสองทางนะครับ ถนนจุดนี้จากบ้านลาดไปบ้านคำกลางนะครับ แต่ชาวบ้าน ลาดยังใช้สัญจร เส้นบ้านลาดกุดละงมนะครับเข้าไปในตัวอำเภอวารินนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศ เช้าๆนะครับ ที่อำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานี ครับ ก็ฟ้าก็เริ่มสางแล้วแต่วันนี้มีเมฆครับเมฆ ครึ้มๆคิดว่าฝนคงตกทั้งวันอีกวันหนึ่งนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศ รอบๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นถนนนะครับถนนที่เป็นท้องนา ถนนที่ฝ่าท้องนาออกไปที่ บ้านคำกลางนะครับ น้ำขึ้นมา ครับ แล้วก็ หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านอยู่ อันนี้เป็นหมู่บ้านบ้านลาดนะครับบ้านลาด หมู่บ้านบ้านลาด ครับ ก็จะเป็นถนนกลางหมู่บ้านเข้ามากลางหมู่บ้านนะครับ ถนน กลางหมู่บ้าน ครับ น้ำก็เริ่มเข้าใต้ทุน ครับ เพราะ หมู่บ้านสูงนะครับถนนจะ พาดผ่านท้องนานะครับออกไปข้างนอกก็น้ำท่วม แต่ยังออกได้นะครับออกจากบ้านลาด ไปบ้านกุดละงม ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผู้ที่ทำคลิปลง YouTube นะครับก็จะมี รายได้จากโฆษณานะครับ ถ้าดูโฆษณา ก็คนที่ลงคลิปก็จะมีรายได้จากโฆษณานะครับ ครับ จาก ผู้ยรี ช่องผู้ยรีหมู่สี